สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาขอแบ่งปันนะครับขั้นตอนการ ปรับนะครับตั้งค่าเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ แอปนะครับTron Wallet นะครับ หลังจากที่เข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ให้มาแตะนะครับผมข้างล่างนะครับขวามือนี่ครับตรงนี้ครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกตั้งชื่อ กระเป๋าเราได้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเราก็ มาแตะที่ตรงกระเป๋าเราแล้วก็มาแตะที่ตรงลูกศรไม่ใช่ดินสอนะครับผมตรงนี้เราก็สามารถแก้ไขนะครับชื่อของเราได้นะครับอย่างเมื่อกี้ผมได้ตั้งชื่อไปแล้วทีนี้ผมก็ จะทดลองใส่นะครับหรือว่าแก้ไขดูได้นะครับแล้วก็มาแตะที่ตรงแถบนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนี้แล้วนะครับต่อมานะครับผม ขั้นตอนนะครับ การ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการ ใช้ลายนิ้วมือนะครับผมเราสามารถเปิดใช้ลายนิ้วมือได้นะครับถ้าโทรศัพท์เรารองรับนะครับแล้วก็ ใส่รหัสนะครับใส่รหัสหน้าจอที่เราเคยตั้งไว้นะครับ จากนั้นเราก็แตะลายนิ้วมือนะครับก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับ จะเป็น รหัสลับนะครับผมเรียกว่ารหัสลับแต่ว่าทางระบบของเขานะครับ ก็จะพิมพ์คำว่า wallet นะครับwallet สำรองนะครับ แต่ก็นะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับตรงนี้นะครับขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับแตะได้เลยนะครับแล้วก็มาเลือกภาษาไทยนะครับตรงนี้นะครับเลือกภาษาไทยแล้วก็ตกลงก็โอเคนะครับแต่ว่าแอปมันก็จะรีเซ็ตใหม่นะครับ ทีนี้เราก็พิมพ์สแกนลายนิ้วมือเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็มาลองใหม่อีกทีนะครับแล้วก็แตะ3ขีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นคำว่านะครับ wallet สำรองแล้วนะครับแต่ว่าผมจะเรียกคำว่า รหัสลับนะครับ เมื่อกี้จำเป็นต้องใช้ รหัส หน้าจอใช่ไหมครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมได้สแกนลายนิ้วมือไปแล้วนะครับมือไปโดนก็เลยเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับก็มาแตะที่ตรง นะครับโอเคตรงนี้ก็จะเจอรหัส ลับที่ผมว่านะครับตรงนี้ ก็สามารถเอาไว้ใช้นะครับ ตอนที่เรานะครับเราสามารถใช้เอากระเป๋าเนี้ยครับเอากระเป๋านี้นะครับแทนไอตัว วลี13 12คำนั้นนะครับเอาเข้ามาร่วมในแอปเดียวกันนะครับเป็น2กระเป๋าอย่างเงี้ยครับหลายๆกระเป๋าได้นะครับโดยที่มาแตะนะครับคัดลอกตรงนี้นะครับแตะปุ๊บนะครับจะเป็นการคัดลอกนะครับ แล้วก็นะครับ เอามาวางไว้นะครับที่ไลน์หรือว่าที่เอกสารก็ได้นะครับก็ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเก็บไว้ให้ดีนะครับอย่าให้ใครเห็นนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ก็จะนะครับทดลองนะครับผมนำเข้านะครับอย่างเมื่อกี้นะครับเอารหัสหนึ่งนะครับที่ได้คัดลอกไว้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเป็น2กระเป๋านะครับคัดลอกมานะครับ จากนั้นก็ ให้มาแตะที่ตรงเครื่องหมายบวกนะครับตอนนี้มีกระเป๋าเดียวนะครับแล้วก็แตะเครื่องหมายบวกนะครับ ก็มาแตะที่ตรงนี้นะครับบรรทัดที่3บรรทัดแรกแล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับก็จะตั้งไป3อย่างนี้ก็ได้นะฮะ แล้วบรรทัดที่2ก็ คัดลอกมาแล้วใช่ไหมครับก็มาแตะค้างแล้วก็แตะคำว่าวางได้เลยนะครับ คัดลอกไม่ติดเดี๋ยวมาดูใหม่อีกที นะครับ คัดลอกนะครับ คัดลอกแล้วก็ มาวางนะครับ วางนะครับขึ้นมาแล้วทีนี้นะครับบรรทัดที่3เนี่ยก็จะเป็นรหัสกระเป๋าของเราขึ้นมาแล้วนะครับจากนั้นเราก็แตะที่ตรงแถบด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่รหัสหรือว่าลายนิ้วมือนะครับ เนี่ยก็จะเพิ่มเป็น2กระเป๋าแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถใช้งาน2กระเป๋าได้เลยนะครับ โอเคนะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ ขอแบ่งปันกันประมาณนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมรหัสเมื่อกี้จะให้ใครเห็นนะครับรหัสลับนะครับแล้วก็วลี12คำเนี่ย2อย่างเนี่ยอย่าให้ใครเห็นนะครับ โอเคนะครับคลิปต่อไปก็อาจจะมีสาระดีๆเพิ่มอย่างเช่นว่าโอนเหรียญหรือว่าการถอนอะไรประมาณนี้ก็ขอติดตาม ตอนคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ